จับเข่าเล่าข่าวสวัสดีค่ะ อนุโมทนาบุญพระแป๊ะ เพจโปลิศไทยแลนด์ได้โพสต์ภาพพร้อมระบุข้อความว่า อดีตผู้บัญชาการตำรวจพลตำรวจเอกจักรทิพย์ ชัยจินดา บวชเป็นพระสงฆ์แล้ว ที่วัดหงส์รัตนาราม บางกอกใหญ่ กทม. ภายหลังจากที่เกษียณอายุราชการเมื่อวันที่ 30 กันยายน 2563 ที่ผ่านมา และได้มีการส่งมอบตำแหน่ง ผู้บัญชาการตำรวจ ต่อให้กับพลตำรวจเอกสุวัฒน์ แจ้งยอดสุข ต่อมาก็ได้มีภาพระหว่างที่พระแป๊ะได้ออกเดินบิณฑบาตเมื่อช่วงเช้าของวันออกพรรษา งานนี้ก็ได้มีชาวเน็ตร่วมอนุโมทนาบุญกับท่านเป็นจำนวนมาก ก็ขออนุโมทนาบุญด้วยเจ้าค่ะ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ